ต้องคิดเพื่อนๆว่าเราทำไม่ได้ ทำได้ครับผม ทุกอย่างเราทำได้ แต่ขอให้เราลงมือทำ เออ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ยามเช้า ส่งกำลังใจกัน นะ กำลังใจสำคัญที่สุดแหละ เออ แล้วก็เห็นคลิปเพื่อน มิได้เลื่อนผ่าน ก็สำคัญเหมือนกัน ที่สุดเหมือนกัน ทักทายปฏิสัมพันธ์กัน นี่ คือ ส่วนที่ทุกคนนั้น เรียนรู้และปฏิบัติ ให้กำลังใจกันในกลุ่มครีเอเตอร์และเปิดโหมดมืออาชีพและไม่เปิดโหมดมืออาชีพ เมื่อเห็นคลิป น่าสนใจก็ ทักทายปฏิสัมพันธ์ เขาเรียกว่า แล้วเราทำคลิปทำคอนเทนต์ ไม่ต้องคิดมากว่ามันจะมีคนชมไหมมีไหม ทำไปก่อนเพื่อนๆ ทำไปเป็นการฝึกฝน ในการเรียนรู้ ในการพัฒนาตัวเรา ทุกคนหรอกครับผมไม่ได้เป็นอะไรมาก มาจากตรงไหน เริ่มต้นจาก จุดเริ่มต้นเหมือนกันหมดเพื่อน เริ่มต้นจากมีเพื่อนคนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เพิ่มไปเรื่อยๆ มีเพื่อนเริ่มต้นจาก การพูดเล็กๆน้อยๆ ในการไลฟ์สดในการทำคลิปในการทำคอนเทนต์ เขายังไม่เก่งเพื่อนๆเรายังไม่เก่งพอเราก็ต้องพัฒนาตัวเราไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเราไปเรื่อยๆ วันนี้เราอาจจะส่งห้าคลิป เออสองสามเดือนทำไปก่อน อีกเดือนหน้าอาจจะส่ง สิบคลิป หรือเจ็ดคลิปหรือแปดคลิปพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อนการพัฒนาตรงนี้เขาเรียกว่าเราทำได้ เมื่อเราทำได้เราจะเห็น เงินในอากาศ เราก็ จับปุ๊บเลยเงินในอากาศจับเลย เราก็ดูมันไม่มีหรอกครับผม เรามองไม่เห็น แต่ จับในที่หมายถึงเราลงมือทำ ส่ง ภาพนิ่ง ข้อความ โน้ตไลฟ์สดคลิปยาวคลิปสั้น สตอรี่ นี่แหละเราให้กำลังใจกัน เช้า ทุกวันเพื่อนๆเรามีกำลังใจทุกวัน ไลฟ์สด ก็เปิด ช่องถ่ายทอดสด ทักทาย แล้วก็ เตรียมตัวให้พร้อมว่าเราจะพูดเรื่องอะไร เตรียมตัวให้พร้อมซักซ้อมให้ดี เสื้อผ้าหน้าผมตามกำลังของเราเพื่อนๆตามรูปแบบของเรา ไม่ไม่ต้องสวยเลิศประเสริฐศรีอะไรนะ ก็ตามตามวิถีของเราเนาะคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย